กุ้งมันหอมจังครับ
เนาะ
เป็นผู้ช่วยหรืออะไร โอ้โหนั่นนั่นกล้ามใหญ่ กุ้งกล้ามใหญ่ กุ้งกล้ามใหญ่ ทำไมไม่แบ่งให้วะ ย่างสุกแล้วทำไมไม่ให้หมาวะ
โอ้ไม่ไม่ทั้งหนึ่งก็จะไม่หมาก็จะกิน
หืม
กุ้งก็จะไม่
เอ้าหายไปไหนแล้ว หืม อืมทำไม สุกแล้วทำไมไม่ให้กินวะ อืม อืม กล้ามเรือ
นะ
กล้ามแล้ว
พอแกนะ
เฮ้ย
ฮะฮะ
อย่างว่า อะไรวะ หมาอุตส่าห์นั่งเฝ้าช่วยย่างตั้งนาน
เอาดมเลยอันนี้ดมเลย
นี่เฝ้าเศรษฐี
ท่านอยากดังไหมดมเลย
อืม ไหนวะ ดูหน้า
ดมเลยขันอยากไหมดังไหมดมเลย
หมาจะได้กินไหม อืมดมก้านก็ยังดี ค่อยๆดม
มันร้อน
อืม มอง หมดหวัง นั่งเฝ้ากุ้งสดก็ได้ ใจดำดราม่าเลยนะครับ
เดี๋ยวให้ซิม
คนใจดำ ใจดำกับหมา หมาเฝ้าตั้งนานแล้วไม่ให้กินดราม่าเลยครับ อืม <laughs> ให้ช่วยคาบไหมครับ ให้ช่วยคาบใส่เต้าบ่
อันบ้านสุกก็บ่สนใจเลย ฮะครับ สนใจแต่อันสุกแล้วปะ
อันไม่สุกมันกินไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเป็นพยาธิ อย่าเผลอนะอย่าเผลอนะ เผลอเมื่อไหร่นะ หืม เดี๋ยวจะป้อนวะ โอ้ กินหมด เอ้าทำไมทำแบบนี้ เอ้า
นี
เย้ได้กินแล้วเอ้ยเฝ้าตึกดาน
่
เฮ้ยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมถูกใจไหม เอาไปอีกเอามาอีกเฮ้ยยิ้มได้เลยเฮ้ยชื่นใจครับ ได้ลิ้มรสแล้วครับ สบายใจ มีแรงช่วยเฝ้าต่อละ
นั่งเฝ้าปานเด็กน้อยเนาะ
เอ้ย เฮ้ยดีใจ อืม อืมรีบแกะเลยลุงรีบแกะเลย service หมาด้วย รีบแกะเลย อืม เอ้า ไป กินหน่อย <laughs> เอา สรุปสรุปจะให้ไม่ให้ นี่ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานปิดท้ายหน่อยดิ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ยิ้มให้กล้องแล้ว
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ยิ้มให้กล้องเลย
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ยิ้มกัน
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ยิ้มกัน
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานไม่ไหวแล้วอยากจะกินเพิ่มแล้วครับ ไม่ไหวเลยครับ
โอ้
มันก็มองตามในมือ <laughs> แล้วก็มองหน้า
<laughs>
<laughs>
ยัง
สายตาสั่งการมาก